ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่แปดร้อยสิบเอ็ด ถอยเพื่อรุก ตอนที่หนึ่ง เมื่อเล่ยเฉินตื่นขึ้นก็เป็นเช้าวันรุ่งขึ้นแล้ว พอลุกจากเตียง เขาก็เรียกข้ารับใช้ให้เข้ามาช่วยเขาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า คุณชายจินกับสหายของเขาตื่นหรือยัง เล่ยเฉินถาม เพราะเขาเองก็ไม่ได้เมาขนาดนี้มานานแล้ว ในขณะที่ตัวของเขาเองก็ยังรู้สึกปวดหัวตุบๆอยู่ ข้ารับใช้ก็ตอบว่า ตื่นแล้วพะยะค่ะ เล่ยเฉินก็พยักหน้า และสั่งให้ข้ารับใช้ไปเชิญอูเสือกับเพื่อนๆมารับประทานอาหารเช้าด้วยกัน ในห้องอาหาร อูเสือกับคนอื่นๆมาถึงแล้ว เล่ยเฉินมาถึงช้ากว่าเล็กน้อย และเมื่อเขาเห็นอูเสือกับคนอื่นๆก็มีสีหน้ายินดีขึ้นมาทันที อืม เมื่อคืนพวกเจ้าหลับสบายดีไหม ดีมากเลย อูเสือกล่าวพร้อมกับพยักหน้า อืม เช่นนั้นก็ดี ข้าไม่มีแขกมาพักที่วังรัชทายาทมาพักใหญ่แล้ว เลยเกรงว่าอาจจะจัดการที่พักได้ไม่ดีพอ และทำให้ทุกคนไม่สะดวกสบายน่ะ เล่ยเฉินพูดพร้อมกับหัวเราะ เซียวชูก็มองเล่ยเฉินอย่างระมัดระวัง แล้วเคลื่อนตัวไปยืนข้างๆฮัวเหยา พร้อมกับพูดด้วยเสียงที่ได้ยินกันแค่สองคนว่า พี่ฮัว พี่ว่าน้องอูเสือจะทำอะไรต่อไป ฮัวเหยาก็ส่ายหน้าแบบไม่รู้อะไร เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนได้ทำให้แผนการของอูเสือต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด หลังจากที่พวกเขากลับไปที่ห้องของตัวเอง พวกเขาก็ไม่รู้ว่าอูเสือคิดแผนการอื่นขึ้นมาให้พวกเขาอีกหรือเปล่า ในขณะที่คนอื่นๆกำลังคิดว่าพวกเขาจะทำอะไรต่อไป อูเสือก็พูดขึ้นว่า ฝ่าบาท เรื่องข่าวลือที่แพร่ไปทั่วเมืองหลวงเมื่อวานนี้ ท่านคิดจะทำยังไงกับมัน เล่ยเฉินก็ชะงักไปครู่หนึ่ง เพราะไม่คิดว่าอูเสือจะเอาเรื่องข่าวลือมาพูดขึ้นในวันนี้ เออ นั่น นั่น ข้าจะส่งคนไปอธิบายเรื่องทั้งหมดเอง น้องชายจินไม่ต้องกังวลไปนะ อูเสือก็มองเล่ยเฉินนิ่งเงียบ แล้วตวัดสายตาไปที่ข้ารับใช้ที่ยืนอยู่ข้างๆห้อง ประมาณว่าขอให้ฝ่าบาทไล่ข้ารับใช้ออกไปก่อน เล่ยเฉินเมื่อเห็นสายตาที่อูเสือส่งมาให้ เขาก็เข้าใจความหมายของนางได้ในทันที หัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะเมื่อคิดว่าอูเสือมีเรื่องส่วนตัวจะคุยกับเขา เขาจึงสั่งให้ข้ารับใช้ทั้งหมดออกไป และปิดประตูตามหลัง น้องจิน ต้องการอะไรจากข้างั้นหรือ ตอนนี้พูดได้แล้วล่ะ สีหน้าของเล่ยเฉินยิ้มแย้มอ่อนโยน แม้ว่าในใจจะกระวนกระวายอยู่ก็ตาม เพราะเขาพยายามทำให้ศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัว กลายมาเป็นพวกของเขาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่พวกเขาก็ไม่เคยแสดงความกระตือรือร้นใดๆต่อเล่ยเฉินเลย ทว่าเมื่อวานนี้ อยู่ๆ พวกเขาก็เป็นฝ่ายมาขอเข้าพบที่วังรัชทายาทแห่งนี้ แต่ก็กลายเป็นว่าพวกเขามาที่นี่ก็เพราะข่าวลือที่แพร่ไปทั่วเมืองหลวง ตอนแรกเล่ยเฉินกังวลว่าข่าวลือพวกนั้นจะทำให้อูเสือกับคนอื่นๆที่พยายามสร้างความรุ่งโรจน์ของสำนักศึกษาขึ้นมาใหม่จะไม่พอใจ แต่ดูจากตอนนี้แล้วมันอาจจะไม่แย่อย่างที่เขาคิดเอาไว้ก็ได้ อูเสือก็มองไปยังรอยยิ้มที่คาดหวังบนใบหน้าของเล่ยเฉินและถามขึ้นมาอย่างช้าๆว่า ฝ่าบาทรู้ใช่ไหมว่าใครคือคนที่แพร่ข่าวลือนั้นออกไป เล่ยเฉินถึงกับตัวแข็งทื่อ ในตอนแรกเขาคิดว่าอูเสือขอให้เขาไล่ข้ารับใช้ออกไปก็เพราะอยากจะพูดคุยเรื่องการเป็นพันธมิตรหรือตั้งใจจะทำงานรับใช้เขาต่างหากแต่ว่าอูเสือกลับยังพูดคุยเรื่องข่าวลืออยู่ทำให้เล่ยเฉินแสดงแววตาสับสนออกมาอย่างไม่ได้ตั้งใจแวบหนึ่ง ใช่แล้วเขารู้ดีว่าใครเป็นคนร้ายแต่เขาไม่สามารถบอกเล่ารายละเอียดให้ใครฟังได้ เออเออเรื่องนั้นยังอยู่ในการสอบสวนเรายังระบุตัวคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังไม่ได้นะ อูเสือก็ก้มหน้าลงจิบชากลิ่นหอมของชาอบอวลอยู่ในปากของนางนางจึงเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆสายตาเย็นเยือกราวกับทะเลสาบในฤดูใบไม้ร่วงนั้นจ้องมองไปยังเล่ยเฉิน ข่าวลือนั้นส่งผลกระทบกับสำนักศึกษาเฟิงหัวของเราและเพื่อไม่ให้ชื่อเสียงของสำนักศึกษาต้องเสียหายข้ากับสหายของข้าจึงไม่ควรจะติดต่อใกล้ชิดกับฝ่าบาทให้ผู้อื่นเห็นบ่อยๆ เมื่อได้ยินดังนั้นหัวใจของเล่ยเฉินก็หล่นไปกองอยู่ที่ตาตุ่ม อูเสือตัดความสัมพันธ์กับเขางั้นหรอเนี่ยพอความคิดนั้นผุดขึ้นมาในหัวเล่ยเฉินก็ตื่นตระหนกขึ้นมาทันทีเขาจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนของสำนักศึกษาเฟิงหัวเหล่านี้ เออเออ น้องจินนั่นไม่ได้ช่วยอะไรใครได้เลยนะข้าปฏิบัติกับพวกเจ้าทุกคนที่มาจากสำนักศึกษาเฟิงหัวอย่างสุภาพและให้เกียรติเสมอมาทำไมน้องจินถึงอยากเปลี่ยนแผนของตัวเองเพียงเพราะข่าวลือไม่จริงที่คนอื่นพูดด้วยเล่า เล่ยเฉินพูดออกมาอย่างร้อนรน ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่แปดร้อยสิบสองถอยเพื่อรุกตอนที่สอง แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นแล้วข้ากำลังเร่งจัดการเรื่องที่เกิดขึ้นนี้อยู่ข้าขอให้น้องจินโปรดวางใจว่าเรื่องนี้มันจะจบลงในอีกไม่นานรับรองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะไม่ส่งผลกระทบกับสำนักศึกษาเฟิงหัวอย่างแน่นอน ข้ารู้ว่าตำแหน่งของสำนักศึกษาเฟิงหัวในตอนนี้ค่อนข้างอ่อนไหวเป็นอย่างมาก เรื่องนี้มันจะไม่บานปลายไปกว่านี้แน่ สีหน้าของเล่ยเฉินเจอแววตื่นตระหนกเล็กน้อยและน้ำเสียงของเขาก็ฟังดูร้อนรนเช่นกัน ฟานจัวก็สังเกตเห็นอาการปั่นป่วนไม่สบายใจของเล่ยเฉินทั้งหมดเขาเหลือบมองอูเสือด้วยหางตาอย่างระวัง ซึ่งพวกเขาเพิ่งค้นพบเมื่อคืนว่าแผนที่นั้นอยู่กับองค์จักรพรรดิแห่งแคว้นหยานและการที่พวกเขาจะมีโอกาสเข้าใกล้องค์จักรพรรดิได้นั้นพวกเขามีเพียงแค่เล่ยเฉินเป็นสะพานเชื่อมโยงเดียวเท่านั้นแต่อูเสือกลับพูดแบบนั้นกับเล่ยเฉินซึ่งเป็นการบอกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาอยากตัดสัมพันธ์กับองค์รัชทายาท ท่าทีที่แตกต่างกันของเมื่อวานและวันนี้ทำให้ฟ้านจั่วเลิกคิ้วขึ้น สายตามีแววสนใจแวบผ่าน เขามั่นใจว่าอูเสือมีจุดประสงค์อยู่ในใจเป็นแน่ ทว่าอูเสือก็ยังคงถามต่ออย่างไม่เร่งรีบว่า เรื่องนี้มันจะจบแบบนั้นแน่หรือ ตอนที่พูดดวงตาเย็นชาของนางก็จ้องมองไปยังเล่ยเฉินตรงๆโดยไม่ละสายตาเลย ทำให้คำพูดที่เล่ยเฉินคิดจะพูดก็พลันติดอยู่ในลำคอ ดวงตาคู่นั้นดูเหมือนจะมองทะลุทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ขนาดภายในเมืองหลวงของแคว้นหยานเองแท้ๆก็ยังสามารถกระจายข่าวลือที่สร้างความเสียหายให้แก่ฝ่าบาทที่เป็นถึงองค์รัชทายาทได้ ตัวตนของคนผู้นั้นต้องเป็นคนที่มีภูมิหลังไม่ธรรมดาเป็นแน่ ท่านไม่คิดเช่นนั้นหรือ ถ้าฝ่าบาทมีวิธีจัดการกับมันจริงๆแล้วก็ฝ่าบาทก็คงไม่ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้หรอก องค์รัชทายาทไม่รู้ว่าใครคือคนร้ายจริงๆงั้นหรอ หรือว่าท่านกลัวที่จะพูดกันแน่ เสียงของอูเสียอบอุ่นอ่อนโยนแต่เจือไปด้วยแววเย็นชาอยู่เล็กน้อย และในเช้าที่หนาวเหน็บเช่นนี้คำพูดอันเย็นชาพวกนั้นแทบจะทำให้ร่างกายรู้สึกได้ถึงความหนาวเหน็บ เลยเฉินก็เบิกตากว้างพลางจ้องมองอูเสืออย่างเหลือเชื่อทุกคำที่อูเสือพูดออกมาทั้งหมดนั้นดูเหมือนว่ากำลังบอกกับเขาว่าอูเสือรู้บางอย่างเบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องทั้งหมดนี้ แต่เป็นไปไม่ได้สิทุกการกระทำที่คนผู้นั้นได้ทำลงไปนอกจากท่านมหาอำมาตย์กับตัวของเขาเองแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครล่วงรู้แล้วอูเสืออยู่ในเมืองหลวงนี้มานานเท่าไหร่กันอีกทั้งนางยังไม่เคยพบกับคนผู้นั้นมาก่อนด้วยแล้วเขาจะรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกัน เออน้องจินเจ้าพูดเรื่องอะไรเนี่ยข้าไม่เข้าใจจริงๆ เล่ยเฉินหัวเราะเจือนๆพยายามที่จะหลบตาเขาไม่สามารถมองสบตาที่ดูเหมือนจะมองทะลุทุกอย่างของอูเสือได้ อูเสือก็ไม่ใส่ใจว่าเล่ยเฉินกำลังหลบเลี่ยงนาง นางกลับพูดต่อว่า ถ้านี่เกี่ยวข้องกับคนอื่นข้าก็จะไม่เสียเวลาถามหรอกแต่ในเมื่อมันเกี่ยวข้องกับสำนักศึกษาเฟิงหัวของเราการตัดสินใจของฝ่าบาทจะส่งผลต่อชื่อเสียงของสำนักศึกษาเฟิงหัวโดยตรงเช่นกันยิ่งไปกว่านั้นข้าไม่เชื่อว่าฝ่าบาทจะสามารถจัดการอะไรกับคนผู้นั้นได้ ด้วยคำพูดของอูเสวียหัวใจของเล่ยเฉินถึงกับเต้นระรัวสายตาของเขาจับจ้องอยู่ที่ขอบโต๊ะ คลื่นอารมณ์ได้โหมกระหน่ำอยู่ภายในหลังจากได้ยินคำพูดของอูเสวีย ถ้าฝ่าบาทอยากจะเป็นเพื่อนกับพวกเราจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องปกปิดอีกแล้วถ้าเราเป็นพันธมิตรกันเรื่องมันจะดีขึ้นถ้ารู้ทุกอย่างอย่างชัดเจนเราจะได้ร่วมมือกันคิดหาวิธีแก้ไขสถานการณ์ คำพูดของอูเสวียพลิกกลับทันควันนางเกี่ยวเหยื่อแล้วเหวี่ยงเบ็ดออกไป เลยเฉินก็หันไปมองอูเสือทันทีด้วยสีหน้าแปลกๆพพวกเจ้าจะช่วยข้าหรือ อูเสือก็เลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งพร้อมกับพูดว่าแล้วฝ่าบาทคิดว่าที่พวกเราทุกคนยังนั่งอยู่ที่นี่เพราะอะไรกันล่ะ เลยเฉินรู้สึกได้ว่าเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเขากำลังเดือดพล่านเขาพยายามที่จะควบคุมตัวเองอย่างเต็มที่ความตื่นเต้นกำลังเปี่ยมล้นอยู่ในใจของเขา เออทำไมกันล่ะ ก็ตอนแรกน้องจินดูเหมือนไม่สนใจที่จะทำงานกับข้าเอาเลยนี่นาอย่างน้อยข้าก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะ แล้วทำไมอยู่ๆเจ้าถึงเปลี่ยนใจซะล่ะ อูเสวยก็ตอบไปว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันรบกวนข้าถ้าเรื่องมันพุ่งตรงไปที่ฝ่าบาทคนเดียวข้าก็ไม่เข้าไปยุ่งหรอกแต่ในเมื่ออีกฝ่ายลากเอาสำนักศึกษาเฟิงหัวเข้ามาเกี่ยวพันด้วยเราจะไปอยู่เฉยๆได้ยังไงกัน เลยเฉินก็ยืนขึ้นทันทีเขาหันไปมองรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าประตูหน้าต่างปิดสนิทแน่นหนาดีอยู่เมื่อแน่ใจแล้วเขาก็หันกลับมาด้วยสายตาเคร่งเครียดจริงจังเขามองดูผู้เยาว์ทุกคนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะอย่างช้าๆทีละคนคล้ายกับว่ากำลังค้นหาอะไรบางอย่าง